รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Inbox ครับ แน่นอนครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาช่วงค่ำคืน 3 ทุ่ม 45 เปิดมาดูเราที่ช่อง MCOT Family แห่งนี้เลยครับ
แล้วก็ต้องอัปเดตข่าวสารไอทีนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ข่าวสารไอทีนี้ครับก็มีเรื่องน่าสนใจเหมือนกัน
วันนี้ทำไมฮะ โอ้โห จริงป่ะ
ครับผมซึ่งล่าสุดนะครับผมไปร่วมงานเปิดตัว
ครับ งานเปิดตัว
ของ D-Link งานเปิดตัวครั้งนี้ก็คือ D-Link ก็เปิดตัวในประเทศไทยก็คือเขาเปิดตัวเราเตอร์ตัวแรกที่วิ่งบนความเร็ว 3.2 กิกะบิต per sec นะ
3.2 เลยเหรอโอ้ยทำไมมัน
ใช่ ก็เรียกว่าเร็วนะครับเร็วกว่าสายแลนด้วยนะในนี้
เร็วมากเลย เร็วกว่าสายแลนด้วยงี้ไม่ต้องใช้แลนแล้วดิ
นะครับ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของทาง
นะครับ
D-Link เลยว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับชื่อว่า
อือหือ
DIR 890L นะครับเป็น Wireless AC 3002 นะครับ Tri-band เพราะจริงๆความเร็วอยู่ที่ขึ้นความถี่เนี่ยอยู่ที่ 2.4 กิกะบิตใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้วิ่งถึง
ฮะ
2.4 แล้วก็วิ่งบนความถี่อยู่ที่ 5.5 กิกะบิต
อือหือ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 3.2 กิกะบิต per sec เลย
โอ้โห
ซึ่งอัดแน่นมาตัวเทคโนโลยีในเรื่องของ Advanced AC Smart Beam นะครับ ตัวนี้ก็บอกเป็นตัวเรื่องการส่งเรื่องของสัญญาณด้วย
ครับ เหรอฮะ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ Smart Connect
โอ้ Smart Connect นะครับ
ก็คือในช่วยการจัดการด้วยการ Connect นะครับ
แน่นอนเลย Connect ให้อย่างเชื่อมต่อแบบชาญฉลาดใช่ไหมฮะ
ซึ่งเขาเปิดตัวตัวหนึ่งด้วยครับเป็นตัวรับสัญญาณหรืออะแดปเตอร์นะครับเป็นรุ่น
ครับ อืม
D-Link DWA 192 Ultra Wireless นะครับ AC 1900 ที่วิ่งที่ต่อสัญญาณด้วย
ครับผม
USB 3.0 นะครับ
3.0 เลยอุ้ยหน้าตามันกลมๆเลย
คุณสมบัตินี้นะครับเขาออกมาตอบโจทย์อะไรก็คือ
ครับ ตอบโจทย์อะไรบ้าง
เนื่องจากตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ใช้งานตามบ้าน
อืม
ปัญหาที่เราเจอก็คือสัญญาณ
ครับ
wireless ไม่ครอบคลุม 2 ก็คือเรื่องของคลื่นความถี่ความสัญญาณเนี่ย
ทำไมอะครับ
แรงไม่พออีกต่างหาก
แรงไม่พออีก
เราเตอร์เป็นตัวสัญญาณ
อ๋อ
ในการปล่อยครับเขาบอกเลยว่าตัวนี้นะครับครอบคลุมการใช้งานภายในบ้าน
ครับ ภายในบ้านนะ
เรียกว่าครอบคลุมหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบันเทิง
ความบันเทิงนะครับ
นะเรื่องของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ
โอ้ต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้สบาย
สบาย
นะครับ
และถ้าเกิดต้องการเพิ่มความเร็วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวใหม่เนี่ย
ขยายไป
ขยายไปซึ่งความเร็วของเขาเนี่ยได้ถึง
โอ้โหนะครับ
1,900 นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
อือหือ
ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับทาง D-Link เองเนี่ย
ฮะ
ที่ผมไปร่วมงานเนี่ยเขาเปิด solution หลายอย่าง
หลายอย่างเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นอุปกรณ์อย่างเดียวก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ภายในบ้านด้วยอย่างเช่น
อือหือ
D-Link Power Line ที่เราเคยแจกไปนะครับพวก
อ๋อครับผมใช่ครับ
Router Access Point มีหมดนะครับ
อือหือ
นี่ก็คือในส่วนของ D-Link นะครับที่เราไปร่วมงานมา
ดีมากเลยนะครับ
นะครับ
โอ้ น่าสนใจนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตไอทีข่าวกันนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวมีแอปพลิเคชันด้วยใช่ไหมครับก๊อฟ
แต่ก่อนไปแอปพลิเคชัน
ครับ
เราอย่าลืมนะครับวันนี้เราร่วมสนุกผ่าน SMS คือส่งความคิดเห็นมา
ครับ ส่งได้ป่ะ
ส่งได้
บก.โป้หล่อจัง
แน่นอนครับ
อย่างนี้ได้เลยนะ
ผมก็จะส่งกลับมาบอกโป้คิ้วดกไปไหม
โอ้แจงอย่างนี้ได้เลย SMS มาเลยนะครับ
แน่ ความคิดเห็นไหนส่งถูกใจ
ถูกใจ
รับไปเลย
รับไปเลย
ตัวในส่วนของโมเด็มเราเตอร์
อ๋อเหรอครับโอ้แจกกันจริง
นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขลำดับเป็นยังไงเราไปดูกันก่อนดีกว่าครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับ D-Link จัดกิจกรรมร่วมสนุกเพียงคุณร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการ Ad Inbox ส่งความคิดเห็นผ่าน SMS 4111779 ความคิดเห็นใดถูกใจกรรมการรับไปเลย D-Link DSL 2750E จำนวน 1 รางวัล และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดคลีนจำนวน 5 รางวัลสำหรับท่านแรกในแต่ละวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน 2558 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการวันที่ 11 กันยายน 2558 สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ ทุกวันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยในการโดยสารรถโดยสารประจำทางเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะรถแท็กซี่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถที่ใกล้ตัวหลาย ๆ ท่านนะคะ วันนี้ค่ะกรมการขนส่งทางบกก็เลยได้ผลิตแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะคะเพื่อให้เราสามารถประเมินการให้บริการของรถแท็กซี่นั่นเอง กับแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ DLT Check-in ค่ะ DLT Check-in เป็นแอปพลิเคชันที่จัดทำโดยกรมการขนส่งทางบก เพื่อช่วยแจ้งและประเมินการบริการของแท็กซี่ที่เราโดยสารค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชัน เพียงแค่เราใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อลงทะเบียน จากนั้นก็ลงทะเบียนพิกัด หมายเลขทะเบียน หรือถ่ายรูปของแท็กซี่ที่เราใช้บริการ ซึ่งแอปพลิเคชันจะให้เราประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการ จากนั้นข้อมูลการประเมินของเราจะถูกส่งไปที่กรมการขนส่งทางบก เพื่อจะนำข้อมูลไปปรับปรุงการให้บริการแท็กซี่ต่อไป รวมถึงการคัดกรองแท็กซี่ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกค่ะ ถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันดีๆ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมนั่งแท็กซี่บ่อยๆ และสนใจอยากจะดาวน์โหลดกันดู ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วค่ะ ที่ App Store Google Play และ Windows Phone ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ไข่มุกก็คงจะต้องขอตัวพักสักครู่เดียว เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ